การใช้หน้ากากเพื่อป้องกันฝุ่นละอองขนาดเล็กจะต้องใช้ให้ถูกต้องทั้งชนิดของหน้ากากและวิธีการใส่ให้ถูกต้อง สำหรับหน้ากาก ที่ป้องกันฝุ่นละอองขนาดเล็กได้ในปริมาณหนึ่งที่เราเรียกว่าหน้ากากอนามัยนั้นจะมีอยู่สองด้าน ด้านนอกนั้นส่วนใหญ่แล้วจะทำเป็นสีเขียวและจะมีลักษณะที่มันวาวเราจะต้องหันด้านนี้ออกด้านนอก อีกประการหนึ่งหน้ากากประเภทนี้ที่ขอบบนจะมีแผ่น วัสดุที่สามารถดัดให้เข้ากับรูปโครงจมูกของเราได้เราจะต้องหันด้านนี้ไว้อยู่ด้านบนนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตการใส่ให้กับ ในแบบของเรานะฮะ งั้นเริ่มต้นเราจะดัดนี้ให้โค้งเข้ากับรูปหน้าเราเล็กน้อยนะครับ แล้วก็เราใช้มือของเราเองนั้น ลูบให้แผ่นนี้แนบกับจมูกเรานะหลังจากนั้นจึงค่อยคล้องสายถ้าเป็นหน้ากากชนิดที่ใช้คล้องสายมีชนิดที่ใช้คล้องสายกับชนิดผูกนะครับ หลังจากนั้นแล้ว ให้เราดึง ขอบล่างของหน้ากากนั้นให้มาคุมบริเวณคางของเรานะครับคราวนี้ ช่วยเอานิ้วทั้งสองข้างลูบ ที่ขอบให้แผ่นมันแนบกับ จมูกของเรามากที่สุดนะครับ เสร็จแล้วเราเอาอีกมือนึงมาที่ด้านหลังของเรานะฮะเอามือถนัด เอาอย่างนี้แล้วกันนะฮะเอามือซ้าย จับที่ขอบนี้แทนมือขวานะครับกดให้แนบเนี่ยไปฮะแล้วก็มือขวานั้นก็รวบไปที่โทษนะครับ รวบสายด้านหลังสองข้างนะครับ และอาจจะให้คนช่วยผูกนะฮะอย่างกรณีนี้สมมติว่าผูกแล้วคือผมจับไว้เนี่ยนะครับ นั้น เจ้าตัวเองก็จะต้องพยายาม ลูบให้หน้ากากนั้นมันแนบกับรูปหน้าเรามากที่สุดนะครับคราวนี้ลองปล่อยมือนะฮะ จะสังเกตว่าหน้ากากนั้นจะคุมส่วนที่เป็นจมูกแล้วก็ส่วนจะเป็นคุมส่วนที่เป็นปากของเราได้กระชับนะครับ เราอาจจะรู้สึกหายใจอึดอัดในระยะแรกแต่สักพักหนึ่งเราจะเคยชินนะครับฉะนั้น ฝุ่นละอองนั้นจะไม่สามารถรั่วเข้าทางด้านข้างได้นะครับไม่เหมือนกับกรณีที่เราใส่หลวมๆนะฮะหรือที่เราปิดไม่กระชับกับรูปหน้า เราจะเห็นว่ามันจะมีช่อง เยอะแยะไปหมดนะฮะที่ ฝุ่นละอองขนาดเล็กมันจะเล็ดลอดเข้าไปได้นะครับอันนั้นเป็นวิธีการใส่หน้ากากอนามัยให้ถูกต้องนะครับก็คือต้องหันด้านที่เป็นสีเขียวด้านที่เป็นมันอยู่ด้านนอกต้องหันส่วนที่เป็นแถบสำหรับทำให้มันกระชับกับรูปหน้านั้นอยู่ด้านบนนะครับและเมื่อใส่แล้วก็จะต้องมีการรูด ทางด้านบนด้านล่างให้กระชับแล้วก็มีการรวบสายคาดให้ เข้ากระชับกับใบหน้าเราเพื่อให้หน้ากากนั้นมีประสิทธิภาพสูงสุด หน้ากากประเภทที่2เป็นหน้ากากที่มีคุณสมบัติในการกรองฝุ่นละอองขนาดเล็กได้อย่างน้อย 95% ขึ้นไป หรือที่เราเรียกกันทั่วไปว่าหน้ากากชนิด N95 หน้ากากชนิดนี้ถูกออกแบบมาให้ผู้ใส่นั้น สวมใส่ได้สบายมากขึ้นในปัจจุบันแต่ยังไงก็ตามเราอยากต้องใส่ให้ถูกต้อง อีกเช่นกันนะครับวิธีการก็คือ หน้ากากนั้นจะต้องถูกคลี่ ให้เข้ารูปกับใบหน้าของเรานะครับแล้วก็ ใส่สายในตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับ เริ่มต้น เราจะคล้องหน้ากากลงไปที่ศีรษะเราจะไปถึงลำคอนะครับ ลงไปที่ลำคอก่อนนะฮะ สายจะมีอยู่2เส้นเส้นล่างนั้นจะให้คล้องอยู่ที่ด้านหลังของลำคอเราส่วนสายเส้นบนนั้นเราจะคล้องขึ้นมาที่ศีรษะ แต่ก่อนที่จะคล้องนั้นเราจะคลี่หน้ากากออกนะครับจะมี ส่วนบนกับส่วนล่างของหน้ากากเพื่อให้กระชับกับรูปหน้าของเรานะครับ วัสดุด้านบนนั้นจะสามารถ ทำให้โค้งเข้ากับรูปหน้าของเราได้นะครับ ส่วนด้านล่างนั้นก็จะดึงมาคุมนะฮะ เช่นกันก็คือ ผู้ใส่จะต้องใช้นิ้วมือ ทั้งสองข้าง นะฮะ หลังจากนั้นแล้วเราทดสอบการกระชับอีกครั้งหนึ่งโดยการใช้นิ้วของเรานะครับเสร็จแล้วเรากดให้แน่น แล้วหายใจเข้าออกทางปากนะฮะช้าๆลึกๆแรงกว่าปกติเล็กน้อยนะครับ โดยเราอาจจะทดสอบหน้ากระจกเงาถ้าเราไม่ได้ใส่แว่น ถ้าหน้ากากที่ใส่ถูกต้องนั้นเราจะไม่เห็นละอองไอน้ำ มาติดที่กระจกเงานะครับหรือถ้าเป็นคนที่ใส่แว่นแบบผม เวลาเราทดสอบความกระชับของหน้ากากนั้นเนี่ยเราจะไม่เห็นละอองไอน้ำขึ้นมาที่แว่นของเรา อันนั้นถึงจะถือว่าเป็นการใส่หน้ากากที่มีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็มันจะป้องกันฝุ่นละอองขนาดเล็กได้เกิน 95% ขึ้นไปตามคุณสมบัติของหน้ากากครับ